แขนค่ะ เรียกว่ามกราอาสนะท่าจระเข้นะคะ เอาละค่ะวางลงเลย ละ มือขวาจับไหล่ซ้ายมือซ้ายจับไหล่ขวาแล้วเอาแก้มข้างใดข้างหนึ่งซบลงไป หรือจะเอาหน้าผากวางลงไปต้นแขนก็ได้นะคะพักให้สบายๆเอาละค่ะ เอาเอาแขนสองข้างไขว้กันนะแล้วเอาหน้าผากหรือแก้มซบลงไปที่แขนทั้งสองข้างค่ะ นอนคว่ำสบายๆเอาละแล้วเราจะเข้าสู่ท่างูนะท่างูเอาละค่ะเอาฝ่ามือทั้งสองวางข้างทรวงอกค่ะ ฝ่ามือวางไว้ข้างทรวงอกปลายนิ้วไม่เกินไหล่นะคะปลายนิ้วไม่เกินไหล่ฝ่ามืออยู่ข้างทรวงอกต้นแขนข้อศอกแนบลำตัวนะคะไม่กางศอก ดีมากเลยเราจะขึ้นสู่ท่างูนะ ค่อยๆยกศีรษะไหล่อกขึ้นช้าๆค่ะยกศีรษะยกไหล่ยกอกขึ้น แล้วดูความรู้สึกที่เอวกับสันหลังนะให้มันพอดีพอดีอย่าให้ตึงอย่าให้เจ็บนะแล้วนิ่งอยู่ในอาสนะสักครู่หนึ่งนิ่งอยู่ในท่างูท่างูสักครู่หนึ่งนะ แล้วก็ค่อยลดตัวลงค่ะทำซ้ำอีกหนึ่งครั้ง ยกศีรษะไหล่อกขึ้นช้าๆดูความรู้สึกที่เอวกับสันหลังด้านบนตึงๆเจ็บๆพอดีตรงไหนนิ่งอยู่ตรงนั้นสักครู่ แล้วลดตัวลง แล้วเราจะต่อด้วยท่าตั๊กแตนนะคะท่าตั๊กแตนเอาสองแขนไว้ข้างลำตัว สองแขนอยู่ข้างลำตัวหงายฝ่ามือขึ้นค่ะแขนอยู่ข้างลำตัวนะ แล้วหงายฝ่ามือขึ้นเอาคางชิดพื้นไว้ค่ะเอาคางวางไว้บนพื้น เราจะทำตั๊กแตนขาเดียวก่อนนะยกขาขวาขึ้นช้าๆค่ะยกขาขวาขึ้นไม่งอเข่านะคะยกและเหยียดไปด้านหลัง นิ่งอยู่ในอาสนะสักครู่หนึ่ง แล้วค่อยๆลดขาลง ทำขาข้างเดียวกันอีกที นะคะยกขาขึ้นช้าๆไม่มีการงอเข่ายกและเหยียดออกไป แล้วนิ่งอยู่ในอาสนะ แล้ว แล้วนิ่งอยู่ในอาสนะ แล้วลดลง ทำขาข้างเดียวกันนี้ซ้ำอีกหนึ่งครั้งค่ะยกขึ้นช้าๆยกและเหยียดไปข้างหลังไม่มีการงอเข่า นิ่งอยู่ในอาสนะสักครู่ แล้วก็ลดขาลง คราวนี้เราจะยกสองขาเลยนะวิธีที่จะยกสองขาก็คือเอาฝ่ามือสอดเข้าไปที่ต้นขาค่ะเอาฝ่ามือสอดเข้าไปที่ต้นขา เท้าชิด เท้าชิดเอาละยกสองขาขึ้นค่ะยกหน้าไหล่อกตามยกดีมากเลยไม่งอเข่า แล้วค่อยๆลดลง ทำซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะยกสองขาขึ้นไม่งอเข่า ยกหน้าไหล่อกตามแล้วนิ่งอยู่ในอาสนะ ลดตัวลงช้าๆดีมากเลยค่อยๆพลิกตัวนอนหงายสะโพกอยู่บนเบาะค่ะ พลิกตัวนอนหงายสะโพกอยู่บนเบาะ สันหลังเป็นแนวตรง สองแขนอยู่ข้างลำตัวฝ่ามือคว่ำลงค่ะ สองแขนอยู่ข้างลำตัวฝ่ามือคว่ำลงเท้าชิด เอาล่ะเราจะทำแบบครึ่งคันไถขาเดียวก่อนนะเอาล่ะยกขาขวาขึ้นสามสิบองศาแล้วหยุด ยกขึ้นหกสิบองศาแล้วหยุด ยกขึ้นสูงสุดเท่าที่ทำได้แต่ไม่เกินเก้าสิบ แล้วนิ่งอยู่ในอาสนะ ให้เลือดไหลลงมาที่ศีรษะสักครู่คุณนางจะนับถึงสามสิบนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบปล่อยให้เลือดไหลลงมาที่ศีรษะสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสามสิบลดลงหกสิบแล้วหยุด สามสิบ หกสิบองศา สูงสุดไม่เกินเก้าสิบหรือเท่าที่ทำได้เข่าตึงปล่อยให้เลือดลงไหลลงมาที่สมองสักครู่จะนับถึงสามสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ แปด เก้า ยี่สิบไม่ไหวอย่าฝืน สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สามสิบ ลดลงหกสิบแล้วหยุด สามสิบ ศูนย์องศาดีมากเลยค่ะนี่เราจะยกสองขาข้างเดียวนะคะชันเข่าซ้าย ค่อยๆพลิกตัวตะแคงขวา ตะแคงขวาเพราะหัวใจอยู่ด้านซ้ายแล้วใช้สองฝ่ามือพยุงลำตัวลุกขึ้นมานั่ง นั่งในท่าไม้เท้าเลยนะ โดยการเหยียดขาออกไปทั้งสองข้างค่ะ นั่งเหยียดขาออกไปทั้งสองข้างเท้าชิด นะ เราจะเข้าสู่ท่าชานุศีรษะอาสนะชานุแปลว่าเข่าคือศีรษะจรดเข่านะเอาละเหยียดขาข้างขวาออกไป แล้วเอาฝ่าเท้าซ้าย วางไว้ที่โคนต้นขาขวา ฝ่าเท้าซ้ายอยู่ที่โคนต้นขาขวาขาขวาเหยียดนะ ไหล่แขนปล่อยไปข้างลำตัวค่ะแล้วยืดหลังตรง เอาละ เหยียดแขนขึ้นเหนือศีรษะค่ะเหยียดสองแขนขึ้นแล้วก็โน้มตัวลงไปเอามือไปจับที่ฝ่าเท้าข้อเท้าหรือหน้าแข้งก็ได้ขอให้ขาข้างขวายืดเหยียดพอสบายเกินไป ทำทั้งสองข้างนะคะ ทุกท่านทำได้ดีนะคะ แล้วเราจะต่อด้วยท่าต้นไม้ท่าต้นไม้นี่มีประโยชน์สูงมากเลยถ้าทำได้ นะคะพี่เลี้ยงช่วยดูนะคะยืนด้วยขาขวา แล้วเอาฝ่าเท้าซ้าย วางไว้ด้านข้างของขาขวาจะวางที่ต้นขาวางที่น่องตรงไหนก็ได้ แล้วปล่อยแขนไปข้างลำตัวทรงตัวสักครู่ค่ะ ค่ะ ยืนด้วยขาขวาเท้าซ้ายวางไว้ด้านข้างของขาขวาตรงไหนก็ได้นะแล้วปล่อยแขนไป ค่อยๆเอามือมาพนมที่หน้าอก
อย่างนี้เหรอ ไม่เดี๋ยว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 มันจะล้มลงมาทั้ง
ยกมือทั้งสองเหยียดขึ้นไปเหนือศีรษะ
ไม่แม่ถ้าถ้าฝึกไปเรื่อยมันก็ได้
ลดมือกลับมาที่กลางอก ลดสองแขนไปข้างลำตัวลดเท้าลงบางท่านทรงตัวยากนะคะเอาปลายเท้าแตะพื้นไว้ฝ่าเเท้าอยู่ข้างขาแต่ปลายเท้าแตะพื้นไว้ถ้าทรงตัวยากนะเราจะทำกันอีกรอบหนึ่งนะคะยืนด้วยขาขวา
นี่ เอาเอามันต้องชูแบบนี้ฮะ
ฝ่าเท้าซ้ายอยู่ข้างขาขวาตรงไหนก็ได้ถ้าทรงตัวยากเอาปลายเท้าแตะพื้นไว้
มันจะล้มลงไปทั้งต้น
เอาสองมือมาพนมที่หน้าอก
อ๋อแบบมันกลาง
เหยียดสองแขนขึ้นเหนือศีรษะ อยู่ในอาสนะสักครู่หนึ่งสติอยู่ที่ฝ่าเท้า ค่อยๆลดมือลงที่กลางอก ปล่อยแขนไว้ข้างลำตัวปลดเท้าลงและเปลี่ยนข้างค่ะ ยืนด้วยขาซ้ายฝ่าเท้าขวาอยู่ข้างขาซ้ายถ้าทรงตัวยากเอาปลายเท้าแตะพื้นไว้ เอาสองมือมาพนมที่หน้าอก เหยียดแขนขึ้นเหนือศีรษะ แล้วทรงตัวอยู่ในอาสนะนิ่งๆสักครู่หนึ่ง ปล่อยแขนไว้ข้างลำตัวปลดเท้าลงแล้วลงนอนหงายสะโพกอยู่เหนือเบาะนะคะ ลงนอนหงาย สันหลังเป็นแนวตรง สันหลังเป็นแนวตรง เท้าห่างกัน ประมาณสองฟุต ปลายเท้าตกไปด้านข้าง แขนทั้งสองกางไว้ข้างลำตัวหงายฝ่ามือขึ้น หงายฝ่ามือขึ้นนะคะ
ที่ภายในบ้าน ฉันได้กลับมา สู่บ้านฉัน อยู่ตรงนี้ที่ภายในบ้าน ฉันมั่นคง และเสรี ฉันมั่นคง และเสรี ที่ตรงนี้ฉันดำรงอยู่ ที่ตรงนี้ฉันดำรงอยู่
หายใจเข้าสติรู้ว่าอกท้องกระเพื่อมท้องขึ้น หายใจออกสติรู้ว่า อกท้องยุบลง บ้านที่แท้จริงอยู่ที่กลางใจของเรา ค่อยๆพลิกตัวตะแคงขวา นอนในท่าสีหไสยาสน์นะคะ ตะแคงขวา สบายๆนะคะ เอาศีรษะหนุนต้นแขนได้นะคะ ไม่เอาศอกชันศีรษะเดี๋ยวจะเมื่อยแขนนะคะ หนุนต้นแขนจัดท่าทางให้รู้สึกว่าสบายที่สุดนะคะ ในท่าสีหไสยาสน์เรานอนท่าสีหไสยาสน์ตะแคงขวา เพราะหัวใจอยู่ด้านซ้าย เราจะไม่นอนตะแคงซ้ายเพราะว่าเป็นการทับหัวใจ แล้วยังคงมีสติอยู่กับลมหายใจเข้า ลมหายใจออก คราวนี้จินตนาการว่ามีพระพุทธรูปอยู่กลางใจของตัวเอง แล้วมองด้วยตาในดูพระพุทธรูปที่กลางใจของตัวเอง
เข้าสู่ห้วงนิทราอีกครั้ง
เอาสติไว้ที่นั่น
เอ๊ะเหมือนดนตรีบำบัดเลยเนาะ
องค์พระพุทธตั้งเด่น เป็นสง่า ทั้งโลกางามเลิศประเสริฐศรี เปรียบองค์แห่งสรีระ พระมุนี ไว้เป็นที่สักการะ พระรัตนตรัย นั่งประนม อัญชลี ที่พระธาตุ อภิวาทก้มลงกราบน้อมลงไหว้ เดินทางมา เพื่อบูชาพระรัตนตรัย แสนผ่องใส ใจศรัทธามากกว่าเดิม
ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทน ทุกข์ รุกร้อนของกายใจ
ค่ะ ก็ พวกเราได้รับความรู้ มากมาย บ่ายวันนี้แล้วก็ตั้งแต่ตั้งแต่เช้า เรารู้สึกว่า เสื้อผ้าที่เราใส่เราก็ยังมีการซักแต่วันนี้เรารู้สึกว่าการมาได้ปฏิบัติธรรมได้มาฟังธรรมะเหมือนเราได้มา ซักฟอกจิตใจของเราเองซึ่งปกติตัว ตัวเองนั้นก็ไม่ค่อยได้ สวดมนต์เท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้ทำชั่วร้ายอะไรนักหนา <laughs> แต่ว่าวันนี้ รู้สึกว่าเป็นโอกาสดีที่ได้ มาซักจิตใจ ก็ต้อง กราบนมัสการ ขอบพระคุณ ท่านพระอาจารย์ และโดยเฉพาะเมื่อเช้านี้ ท่านปิยะโสพลใช่ไหมคะท่านรองเจ้าอาวาส แล้วก็ มีหลวงตาหลวงตาอะไรอีกนะคะนอกจาก แล้วก็หลวงตาอุดม แล้วก็ท่าน พระภิกษุที่มาเป็นสะพานบุญให้เราได้ถวาย ภัตตาหารห้ารูปใช่ไหมคะในตรงนี้ ก็ ทุกสิ่งทุกอย่างแม้เราจะ จำมาพูดได้ไม่หมดแต่เรารู้สึกว่าเราได้บันทึก ลงในความทรงจำในจิตใจของเราแล้วแล้ว บางครั้ง การรู้นี่มันจะไม่ได้รู้ในทันทีทันใดก็อาจจะไป นอนหลับคิดหรือว่าฝันถึงอะไรอย่างนี้ ด้วยอันนั้นก็ขอกราบนมัสการนมัสการขอบพระคุณเจ้าค่ะแล้วก็ ที่จะลืมจะไม่ได้คือท่านผู้นำให้พวกเราได้มาตรงนี้คือ คุณพัฒน์ เจ้าหน้าที่ บรรบรรณรักษ์ห้องสมุด คนตาบอดแห่งชาติและทีมงาน คือทั้งเจ้าหน้าที่สมาคมแล้วก็ทีมงานอาสาสมัครที่มาช่วย เป็นในตาแทนพวกเราให้เราได้บุญมากยิ่งขึ้น ในครั้งนี้ก็ขอ ตั้งจิตอธิษฐานให้ท่านได้รับ บุญกุศล มากยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยเฉพาะ มีในตาที่ สุขสว่างทั้งในชาตินี้และชาติหน้าสำหรับน้องอาสาสมัครใหม่ๆที่ได้เรียนรู้เรื่องการช่วยเหลือคนตาบอดก็อยากฝากไว้ว่าเมื่อท่านได้ไปเป็นใหญ่เป็นโตในข้างหน้าแล้ว ประสบการณ์ที่ท่านได้ดูแลพวกเราคน คนตาบอด จะช่วยให้ท่านหวังว่า เมื่อท่านได้เป็นรับหน้าที่ เป็นตัวแทนของประเทศชาติได้รับราชการก็ดีหรือว่าไปทำหน้าที่ใดๆก็ตาม คงจะไม่ลืมพวกเราคนตาบอดนะคะรับให้คนตาบอดเข้าทำงานด้วย
อ่า
ขอเดี๋ยวท่านประนมมือขึ้นครับ
อ่าจะมาอีกนิดหนึ่งขยับมา
วันนี้
อ่า
ตัวแทนก็ถวาย
มา
สังฆทานและก็จตุปัจจัย
อาสาธุขยับมา ตัวเล็กโอ้ยลูกสาวเลยเนี่ย โอ้โห อ่ามาอนุโมทนา ใครจะมาสร้างเดี๋ยวจะให้พรก่อน เดี๋ยวจะได้รับพร ขอขอขันหน่อยลูกขอขันหน่อย ขอสุขสนะทุกขโตเมตังปะชีวินังสุขโตจุติจิตาเมตังนิพพานังสุขโตจุติ ทิราชาคตาชาสีหังยโกโรตินันติสัมนโลกุสตุโสมานกติชาโตคัสสันสัมพุทธเทมหาภูตโตธรรมะคะ วาโทโนอามวาวิชุนุสานุสตินโมโสตติตินิตโตอิติปิโสพุทโธโลเกนโมพุทธายะ พุทธบูชามหาเตชะวันโตขอเดชะการบูชาพระพุทธเจ้าจงเป็นสิ่งนำมาสู่เดชานุภาพอันยิ่งใหญ่ธรรมบูชามหาปัญโยขอเดชะ